สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา แสงในยามเช้าที่ปูทางให้กับท่านผู้ชมในการดำเนินชีวิตครับ ท่านผู้ชมครับ อย่างที่ผ่านมาเรารู้แล้วว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริง มันไม่ใช่สาระครับ สาระอยู่ที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงรู้อะไร และทรงรู้แจ้งอะไร และเราก็สามารถที่จะนำแนวเหล่านั้นมาปฏิบัติเพื่อการดำเนินชีวิตได้ นี่คือสาระ เช่นเดียวกันฮะ วันนี้เรามานั่งคุยครับสำหรับในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งอย่างที่ผมได้เชิญชวนกับท่านผู้ชมมานั่งคุย เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงอัจฉริยะเหลือเกินนะฮะ ทรงเห็นเหมือนที่เราเห็นไม่ใช่ แต่ทรงเห็นมากกว่าที่เราเห็น แปลกไหมฮะคำนี้วันนี้มานั่งคุยที่วัดบางแพรกครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพรโยมอาจารย์ชัยแล้วก็ท่านผู้ชม
ครับ ฮะ ฮะ พระอาจารย์ครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นสำหรับเรื่องปฏิจจสมุปบาท อย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าทรงเห็นมิติของแม้แต่ความทุกข์ก็ยังมองเห็นมิติ แม้แต่เราเองเวลามองเนี่ยเราก็มองแค่เห็นแค่คนนั้นคนนี้
เจริญพร
แต่พระพุทธองค์ไม่ มองทะลุไปหมดเลย
ใช่
อย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมพระอาจารย์ครับ
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าเราก็สามารถทำแบบนั้นได้นะจริงๆเขาใช้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นนักสังเกตนะ
เอ้า
กลับมาสังเกตทุกภาวะที่มันปรากฏกับใจนะแล้วก็เรียนรู้
อ่า
สิ่งที่พระเจ้า ไปสังเกตนะก็คือธรรมชาตินะโยมนะ
ครับ
ซึ่งธรรมชาติมีอยู่ก่อนแล้วนะทั้งหมดทั้งมวล
ฮะ
นะเหตุปัจจัยทั้งหลายมันมีอยู่แล้วดังนั้น
ครับพระอาจารย์
การที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยสังเกตทุกอย่างจนเข้าใจนะครับ
ครับ
ก็เลย ทำให้พระพุทธองค์ก็เลย ตรัสถึงสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องพึงเรียนรู้ตามนะหมายความว่าท่านศึกษาก่อนนะ
ครับ
ศึกษาแล้วจนชำนาญแล้ว
อืม
เหมือนกับทดลองแล้วค้นคว้าเห็นผลแล้วก็นำมาบอกกล่าวแล้วนำมาเชิญชวน งั้นปฏิจจสมุปบาทนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสสอน พูดถึงความเป็นหัวใจของพระศาสนาเนี่ยเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหลักด้วยแหละ
อ่าฮะ
จะเป็นจริงๆแล้วเป็นคำตรัสใน ในวันที่ตรัสรู้เลยแหละว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ มีจุดเริ่มต้นด้วยอวิชชานะโยมนะครับ
อ๋อ
เป็นปัจจัยในการที่ทำให้เรายัง ทนอยู่กับความทุกข์หรือยังต้องมีวิบากต่างๆเนี่ยผ่านเรื่องราวในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยครับซึ่ง ถ้าจะหมายความก็คืออาจจะสรุปได้ว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ไม่มี
อ๋อ
สิ่งนี้จึงไม่มี
ครับอาจารย์
อาจจะโดยความหมายแบบนี้นะ
มันคือความต่อเนื่อง
ความต่อเนื่อง
เหมือนเราที่เห็นคนนั้น แล้วเราก็สามารถที่จะมองทะลุไปได้เลยโดยความต่อเนื่อง
เจริญพร มีคุณพ่อคุณแม่โยมอาจารย์ฉัตรชัยก็เลยมีโยมอาจารย์ฉัตรชัยอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อครับครับพระอาจารย์ อย่างนี้เนี่ยอย่างที่พระอาจารย์เนี่ยโอ้ได้พูด เทศได้ดีมากสำหรับเรื่องของอวิชชา
เจริญพร
เราเริ่มต้นที่อวิชชาเกิดจากความไม่รู้
ครับ
อ่าแล้วจนมารู้แจ้งแต่ระหว่างที่อวิชชากับรู้แจ้งเนี่ย
เจริญพร
มันแบ่ง
อืม
ล็อกได้ได้เยอะกว่าจะถึงกว่ารู้แจ้งอีก
มันมีก็ถึงว่าจะมีเหตุปัจจัยนำมาซึ่งทำให้เรายัง ติดข้องอยู่ในในวิถีของการเวียนว่ายตายเกิดนะไม่ว่าก็ไล่มาเลยแหละโยมนะปัจจัยตั้งแต่เหตุปัจจัยความเป็น รูปเป็นชีวิตนะโยมเป็นสิ่งที่มากระทบอายตนะเนี่ย
อ่า
เวทนาตัณหา
ฮะ
สิ่งเหล่านี้นะซึ่งทั้งหมดมีสิบสอง สิบสองเหตุปัจจัยนะโยมนะที่ไปอยู่ในวงจรของปฏิจจสมุปบาทนะครับ
สิบสอง อ่าฮะ
ที่ จริงๆแล้วเราเริ่มจากตรงไหนมันก็ก็อยู่ในวงเวียนหมดแต่นั้นแต่จริงๆหลักก็คือเราเพราะว่าไม่รู้ครับ
ฮะ
พอเราไม่รู้เนี่ยเราเลยปฏิบัติต่อการดำเนินชีวิตที่
ครับ
ไม่ตรงไม่ใช่ไม่ผิดนะไม่ตรงพอปฏิบัติไม่ตรงมันก็เลย เป็นวิถีที่เป็นเหตุปัจจัยเกื้อเกื้อกูลกันถ้ามันยังมีสิ่งนี้อยู่ที่มันไม่ตรงอยู่
ฮะ
การเดินต่อไปมันก็ยังไม่ตรงอยู่นะใช่ไหมดังนั้นเมื่อกลับมาสร้างเหตุถ้าสิ่งนี้มันไม่มี
อืม
ความไม่รู้เนี่ยหายไปเป็นความรู้
ฮะ
เหตุต่างๆเหล่านั้นมันก็จะดับ
ครับ
งั้นมันอาจจะเราอาจจะเริ่มต้นด้วยตัณหาก่อนก็ได้บางคนนี่เริ่มต้นที่เวทนาก่อน บางคนนี่เริ่มต้นตั้งแต่ การเกิดการ ชรามรณะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุของ เป็นเหตุใหญ่ๆนะของวงจรปฏิจจสมุปบาทนะครับนั่นก็
อ๋อ
ชวน ชวนว่าอย่างนี้ด้วยนะว่าจริงๆเป็นองค์ธรรมะที่ค่อนข้าง มีหลากหลายซึ่งมันอาจจะมีหลากหลายการการอธิบายหมายความว่าต้องชวนไปศึกษาเพราะว่าแต่ละตัวก็มีความหมายสำคัญ
อือฮึ
นะฉะนั้นในในวันนี้ด้วยเวลาก็อาจจะอธิบายได้ไม่ทั้งหมด
ครับครับ
แต่ถ้า จะพูดโดยรวมเป็นภาพรวมก็คือเป็นเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องกัน
อืม
วันนี้สิ่งนี้มีเราก็สิ่งนั้นมันก็เลยเกิดขึ้นแต่ถ้าเหตุมันดับเนี่ย
อ่า ฮะ ครับ
ผลของมันก็ดับไปด้วยอย่างเงี้ยโยม
อืมอืม
นั่นก็ พอถ้าเราละได้ซึ่งความไม่รู้เนี่ย วงจรรอบของนะการเวียนว่ายก็ดับไปด้วย
อืม
มีคำกล่าวของครูบาอาจารย์อาตมาแล้วก็อาตมารู้สึกว่าชอบนะว่าจริงๆเขาบอกว่า อริยบุคคลเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่กับ อ่า ทีเนี้ยปุถุชนก่อนปุถุชนใช้ชีวิตอยู่ด้วยวงจรของปฏิจจสมุปบาท
ครับ
นะตอนนี้ถ้ามีอีกส่วนหนึ่งครับนอกจากปฏิจจสมุปบาทก็คือสิ่งที่เป็น อีกอีกส่วนหนึ่งนะในส่วนของ วงที่มันเป็นวงขาวนะนะครับนี่ก็เป็นของ อริยะอริยบุคคลนะครับก็พ้นจากปฏิจจสมุปบาทนะ
อืม อืม อ๋อ มันคือความต่อเนื่องอย่างที่เราอย่างที่ผมว่าเห็นเห็นอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมพระอาจารย์
เป็นความต่อเนื่องกันเจริญพร
เป็นความต่อเนื่องกันนะฮะแต่นี้เนี่ยอย่างที่พระอาจารย์บอกต้องเข้าไปศึกษาเพราะว่ามันกว้าง มันกว้างสำหรับเป็นเรื่องของเนื้อหาแล้วก็ข้อแต่ละข้อมันก็ไม่เหมือนกัน
เจริญพร
ผมยกตัวอย่างแล้วกันพระอาจารย์ครับสำหรับเรื่องของความทุกข์ นะฮะ อย่างความทุกข์เนี่ย เราจะเข้ากลไกสำหรับในสิบสองข้ออย่างเงี้ยอย่างที่พระอาจารย์ว่าเนี่ยอ่ายังไงครับพระอาจารย์ครับ
ครับ จริงก็ต้องกลับมาดูเหตุของมันก่อนนะ สิ่งแรกเลยคือต้องกลับมา กลับมารู้ทุกข์ก่อน
อืม
รู้ว่าตอนนี้เราอาจจะทุกข์อยู่ รู้ว่าความผาสุกเราหายไปจริงๆกลับมารู้ปัญหาก่อนนะโยมเนาะตอนนี้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเรานะครับ
อืม
แล้วก็กลับมาหาเหตุของปัญหานี้เนาะโยมนะครับ เราก็จะจัดการมันไปได้ตามตามแต่เหตุปัจจัยที่เราพร้อมด้วยนะโยมนะ
ครับ
บางทีเราอาจจะจัดการทั้งหมดไม่ได้ด้วยเหตุปัจจัยอื่นๆเราอาจจะมีกำลังเท่านี้แต่เราอาศัยคนอื่นอาจจะมาเพิ่มนะครับก็ทำให้ปัจจัยเราพร้อมขึ้นที่จะจัดการปัญหานี้อย่างนี้เป็นต้นงั้นถ้าสิ่งที่เราจะพึงทำได้คือรู้กลับมารู้ปัญหานั้น
อืม อืม อืม
แล้วก็กลับไปเห็นเหตุที่มันเกิดขึ้น
ครับ
นะแล้วก็ลงมือ ลงมือที่จะ ทำความเข้าใจหรือจัดการจัดสรรมันได้ ได้เท่าที่ เราก็จะต้องบอกว่าเราก็จะจัดสรรปัญหานั้นได้เต็มที่เลยแหละตามที่เรามีกำลัง เนี่ยสติปัญญาเนี่ยครับซึ่งมันก็จะสมบูรณ์นะครับตามตามเหตุปัจจัยของเรานะอันนี้เป็นเหตุปัจจัยแรก
ครับ อืม ครับพระอาจารย์
เราคงกลับมาสร้างเหตุมัน
อ่า อย่าง อันยกตัวอย่างนะครับพระอาจารย์นะครับอย่างวันหนึ่งมีคนคนหนึ่ง รู้สึกสบายใจเหลือเกินรู้สึกว่ามีความสุข แต่พอมาเปิดหน้า Facebook เอ้าไปเจอภาพ
อืม เจริญพร
มันก็เข้าไปสู่ในวิญญาณเข้าไปสู่ในสิ่งก็กลายเป็นทุกข์ขึ้นมาจากความสุขกลายเป็นความทุกข์เพราะการเห็นอย่างเงี้ย
น่า ครับ อืมจริงๆเป็นก็เป็นอายตนะผ่าน ผ่าน รูปนามนะทีนี้แล้วเป็นการเห็นของเรานะอายตนะทั้งหกเนี่ยทีนี้เรา คือสัมผัสรับรู้เนี่ยเรื่องราวต่างๆผ่านหกทางนี้เลยนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อืม
งั้นการเห็นก็เป็นช่องทางหนึ่งนะจริงๆจากที่มันสดใสอยู่นะโยมนะ
อืม ครับ
จิตใจปกติอยู่พอไปเห็น
ไปเห็น
การเห็นทำให้เกิดรูปที่เราเข้าใจนะโยมนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันมีกลไกอย่างนี้นะว่ามันก็จะมี ตรงใจไม่ตรงใจเรามีสุขทุกข์เกิดขึ้นมีชอบไม่ชอบเกิดขึ้น แล้วก็มีวิธีจะจัดการกับมันด้วยนะคือหมายความว่าก็มีสังขารเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกนะ
อ่า
มีสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกแล้วก็อาจจะนำมาซึ่งการ ไปกระทำ สิ่งที่มันเรียกว่ากรรมใหม่กรรมต่อต่อสิ่งนี้อีกนะ เช่นการไปพิมพ์ตอบด่าตอบอย่างนี้เนาะอย่างนี้ก็จะผ่านกลไกเหล่านี้มาเพราะมีไม่ชอบใจมีความทุกข์มีสิ่งที่มันบีบคั้นใจแล้วก็มีพฤติกรรมต่อเนื่องมีสังขารปรุงแต่งให้เราพิมพ์
อ่า ฮะ ครับ อืม อืม
พิมพ์ตอบกลับไป
ครับอาจารย์
นะเป็นการสร้าง สิ่งที่ไม่ดีมาจากใจของเราด้วยเนาะ
อืม
ใจที่โทสะก็นำมาซึ่งการปฏิบัติที่เป็นโทสะ
ครับ ครับ
แล้วก็คนที่รับข้อความนี้ก็จะ ถูกรับสิ่งนี้ไปด้วย
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยโยม
อ่าครับ
จากที่เราปกติอยู่
ครับอาจารย์อย่างเงี้ยมันจริงๆในเพราะว่าในวิถีเนี่ย
เจริญพร
ง่ายๆกับปฏิจจสมุปบาทก็คือว่าเราไปเห็นแล้วเราเกิดความทุกข์ อย่างเงี้ยครับอาจารย์แล้วเกิดพอเกิดความทุกข์เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ไปแก้ปัญหาในทางที่ผิด
เจริญพร
นะครับอาจารย์
งั้นการ
อย่างนี้คือความต่อเนื่อง
การกลับมาเห็นโยมการกลับมาเห็นแต่ละขณะก่อนของเราครับว่า
ครับ
แม้แต่เราจะเห็นช่องช่วงไหนก็ได้นะบางทีถ้าเรายังเป็นผู้ฝึกเนี่ยจริงๆถ้าเห็นตั้งแต่ต้นเราก็จะรู้ว่า เราควรจะต้องรักษาใจของเราแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าใจเหตุปัจจัยอื่นๆแต่ถ้าเราจะรู้สึกคืออ่านไปแล้วอะเผลออ่านไปแล้วเผลอหงุดหงิดไปแล้ว
ครับอาจารย์ อ่าฮะ ถ้า
เราอาจจะมาทันตอนนี้ก็ได้ว่าเวทนานี้มันหงุดหงิดเวทนาที่มันกำลัง
ครับ
บีบคั้นเราทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ
ครับ อืม
เนี่ยเป็นเวทนาด้วยนะเป็นเวทนาของความทุกข์
อืม
ก็กลับมารับรู้มันก่อนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นวิธีจัดการในแต่ละช่วงขณะที่เราทันมันก็ได้นะ
ครับ
เห็นตั้งแต่เวทนาก็ตัดที่เวทนาเลยเห็นตั้งแต่รูป
อืม
การเห็นเนี่ยก็ตัดตอนนั้นเลยฉะนั้นมันเลยเป็นเข้าช่องไหนของปฏิจจสมุปบาทก็เป็นเหตุที่เราทุกข์ได้ทั้งนั้นโยมนะ
ครับ
อยากจะไม่ให้มันเกิดขึ้นในหน้าเฟซเนี่ยก็มาจากตัณหาเหมือนกัน ทำไมมันต้องมีข้อความนี้เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ซึ่งเราก็จะรู้สึกว่า เนี่ยเป็นความอยากของเราซึ่งมันก็จะเป็นทุกข์ซึ่งเราไม่เห็น
อืม ครับ
<coughs> ฉะนั้น มันจะมีวงรอบเมื่อกี้อาตมาพูดถึงปฏิจจสมุปบาทนี่เป็นวิถีของปุถุชนอย่างเราเราท่านท่านแม้แต่พระอาจารย์อาตมาผู้พูดนะแต่อริยบุคคลเนี่ยท่านใช้ชีวิตอยู่กับอิทัปปัจจยตาโยม
อืม อืม อ่าฮะ
<coughs> อิทัปปัจจยตาเนี่ยหมายความว่าเหตุปัจจัยโดยรอบที่ทำให้เกิดความเป็นความเข้าใจนะนะครับ
ครับอาจารย์
อยู่เป็นวงคนรอบๆกัน
โอ้คนละรอบ
หมายว่าถ้า ถ้าเราทุกข์อยู่เราก็สร้างปฏิจจสมุปบาทนี้ต่อเนื่อง
อ่าฮะ
แต่อิทัปปัจจยตาเนี่ยคือการเข้าใจค่อยๆลบมันไปทีละวง
อืม
นี่ก็เป็น คำต่างกันแต่ในภาวะธรรมเนี่ยเป็นคำที่มาจากที่เดียวกัน
ครับ
ปฏิจจสมุปบาท <coughs> คนเลยบอกว่าปุถุชนใช้ชีวิตด้วยปฏิจจสมุปบาท อริยบุคคลใช้วิถีของอิทัปปัจจยตา
โอ้ต่างกัน
ต่างกัน
ครับอาจารย์
เป็นวงขาวกับวงวงขาวของกับวงดำ
ครับอาจารย์ ถ้าอย่างนี้เนี่ยพระพุทธองค์ มองลึกกว่านั้น ว่ากลายว่าสิ่งที่เราทำปฏิจจสมุปบาทไปกลายไปถึงมันต่อภพต่อชาติอีก
เจริญพรก็แน่นอนแน่นอนครับ
ยาวไปอีก โอ้ย
พอมีทุกข์มีมีเหตุของตัณหามันก็ตามมาซึ่งวิบากคือวิบากคือสิ่งที่เราทำไว้นะโยมนะ
ครับพระอาจารย์
ก็เป็น กรรมใหม่ต่อเนื่องก็จะเป็นอยู่อย่างนี้
อืม ครับ
ครับ
อืม กลับมาเข้าวัดครับเพราะว่าสิ่งสมบัติคุณเยอะจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติถ้าเราวางวางไม่จบ
ต้องจำแนกแยกแยะแต่ก็เป็นคำที่น่าสนใจอยากเชิญชวนแหละว่าถ้าพูดถึงหัวใจของพุทธศาสนาพระเจ้าสอนเรื่องอะไรก็สอนเรื่องการละปฏิจจสมุปบาทและการเข้าไปทำความเข้าใจกับอิทัปปัจจยตา
อ่า อ๋อครับ ก็สอดคล้องมาหมดเลย
สอดคล้องกันเจริญพร
อ่าแล้วก็เรียบเรียงออกมาแล้วก็
พุทธศาสนาเป็นเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
ใช่แล้วแต่เราจะเข้าตรงไหนเท่านั้นเราก็สามารถทำความศึกษาได้ตลอด
ครับพระอาจารย์
ทุกช่องทุกช่วงของความรู้เลยครับ
อ่าฮะ
เจริญพร
ครับกลับเข้าวัดครับพระอาจารย์เข้าวัดบางแพรกจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เจริญพร
พระอาจารย์ เราจะมีงานทำบุญตักบาตรวันเกิดนี้วันไหนฮะพระอาจารย์
อ๋อครับสำหรับในเดือนกันยายนนะครับเรากำหนดจัดไว้วันที่แปดกันยายนวันอาทิตย์ที่แปดกันยายน
วันอาทิตย์อือฮึ
เริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเรื่อยไปถึงช่วงช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาก่อนเพลนั่นเลยนะ
อ่าฮะ
นั่นก็เป็น <coughs> งานบุญ สังฆทานนะเป็นสังฆทานครั้งหนึ่งที่ชวนญาติโยมที่จะมีเดือนเดือนเกิดตรงในเดือนกันยายน
ครับ
หรือจริงๆอาจจะไม่ได้เกิดในเดือนนี้
อ่า
เกิดเดือนอื่นแต่อยากรู้สึกอยากตั้งต้นเดือนนี้ด้วยบุญกุศลก็ชวนโยมมาแต่ว่า โดยปัจจัยโดยปัจจัยของเจ้าภาพนะเรารับให้เจ้าภาพเนี่ยที่มีความสนใจก็รับเป็นเจ้าภาพมากับทางวัดแล้วก็ ใน ส่วนของ การร่วมเป็นเจ้าภาพนี่ก็ท่านละ สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
แต่ว่า ก็จะได้รับในส่วนของสังฆทานที่จะถวายพระคุณเจ้าเก้าชุดเนี่ยครับ
อ่า
ทางวัดจัดให้มี ปิ่นโตอาหารถวายเพลนะแล้วก็ในส่วนของมีการอนุโมทนา บัตรให้คุณโยมด้วยนะแล้วก็ของที่ระลึกเนี่ย
ครับ ครับพระอาจารย์
แล้วก็เป็นการได้อนุโมทนาโยมผ่านทางเพจ Facebook ของทางวัดนะครับเพื่อเหมือนกับ ร่วมเชิญชวนมาผู้อื่นที่ได้เห็นอาจจะเป็นบุญอีกส่วนหนึ่งด้วยนะบุญจากการอนุโมทนาใหม่อย่างนี้นะนะครับแล้วก็เป็นโอกาส
ครับครับพระอาจารย์ เพราะมีหลายท่านนะฮะก็ บอกว่าโปฉันอยู่ อ่าต่างจังหวัด
เจริญพรอ๋อ
อ่าอยู่ต่างจังหวัดแต่บ้านเกิดฉันอยู่บางบัวทองนะแต่ทีนี้เนี่ยเขาอยู่ข้างนอกเอ่ออยู่อยู่ต่างจังหวัดเขาอยากที่จะอนุโมทนาโดยที่เขาไม่มาได้ไหมพระอาจารย์
อ๋อ อ๋อครับจริงๆก็สามารถทำได้นะด้วย ต้องชวนแบบนี้ว่าจริงๆการตั้งเจตนาในการทำบุญมันก็เกิดตั้งแต่โยมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยด้วยนะจริงๆรู้สึกฟังการฟังทำให้รู้สึกมีใจที่จะคล้อยในบุญนี้เราเป็นโอกาสให้ฉันได้จะได้ทำบุญกับที่วัดในบ้านเกิดอะไรก็ว่าไปหรือว่าจะด้วยเหตุอะไรแต่ว่าใจตัวนั้นก็เป็นใจที่เป็นกุศลนะ
ครับ
จริงแล้วเหตุของบุญเนี่ยบุญก็คือเกิดแล้วนะแต่นี้อาจจะจัดการเนี่ยเป็นความสะดวกแล้วสะดวกมาก็เชิญเจริญพรมาที่วัดไม่สะดวกก็อาจจะร่วมบุญฝากคนที่เขาเคยมาถ้ามีคนมาเรารู้จักก็ฝากกันมาได้นะครับหรือจริงๆก็มีช่องทางผ่านการทำบุญกับทางวัดผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยเป็นการ
อ่า อ่า
สนับสนุนปัจจัยบุญนี้เข้ากับทางบัญชีธนาคารซึ่งทางวัดก็เปิดบัญชีออนไลน์ให้โยมที่อยู่ไกลแหละร่วมบุญ มากับทางนี้ด้วยแล้วก็ เหมือนกันถ้าโยมรับเป็นเจ้าภาพเราก็อนุโมทนาลงผ่านทั้งมีสิ่งของเราก็จัดเตรียมให้โยมนะแล้วก็มีจัดผู้ที่จะได้ทำหน้าที่ตรงนั้นแทนแล้วก็อนุโมทนาผ่านเพจ Facebook ให้โยมได้ชื่นชม
ครับ
ยินดีแล้วก็ร่วมอนุโมทนากัน
เยี่ยมมากเลยพระอาจารย์
ได้เลยตลอด
ช่องทางครับพระอาจารย์ในการติดต่อครับพระอาจารย์ครับ
ครับ โอ้ จริงถ้าติดต่อเนี่ยก็ ในส่วนของติดการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็จะโทรมาที่วัดนะก็เป็นเบอร์ของท่านรักษาการเจ้าวาดด้วยนะก็ศูนย์ เก้า หกนะ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สี่ เก้านี่ก็จะเป็นส่วนของท่านพระอาจารย์พระมหาณัฐวุฒินะครับแล้วก็
อ่าฮะ
ส่วนเบอร์อาตมาอีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า สี่ แปดนี่ก็จะสามารถโทรมาสอบถามได้ส่วนบัญชีธนาคารก็เดี๋ยวอาจจะต้องขอความอนุเคราะห์ทางรายการอาจจะได้ขึ้นให้ญาติโยมได้ได้เห็นก็เป็นการโอนผ่านบัญชีของทางวัดโดยตรงเลยนี่ก็เข้ามางั้นปัจจัยของโยมเนี่ยก็จะทำบุญผ่านมาที่วัดเลยนะครับเราก็จะได้
ก็ได้ ครับ อืม
นำมาสนับสนุนทั้งในกิจกรรมนี้หรือว่าในบุญอื่นที่โยมจะได้มาร่วมสมทบตามกำลังศรัทธา
อ่า
ครับก็อนุโมทนากับโยมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในโอกาสนี้แหละนะโยมนะ
ครับ ครับเราจัดเดือนละหนึ่งครั้ง
ใช่ตอนนี้เราด้วยความพร้อมตอนนี้อาจจะจัดเดือนละครั้งก่อนในวันอาทิตย์สัปดาห์แรกของแต่ละเดือน
อ่าฮะ
ครับงั้นก็ในเดือน ตุลาคมอย่างนี้เป็นต้นก็ วันอาทิตย์แรกเนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ยตรงกับวันอะไรก็ใช้วันนั้นเลยนะ
อืม ครับอาจารย์
ครับในแต่ละในทุกๆเดือน
เราผ่านไปแล้วครับพระอาจารย์สำหรับในเรื่องของเรื่องราวของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าคือใครกันแน่
อืมเจริญพรครับ
คือใคร นะฮะ แต่ในสัปดาห์หน้าพระอาจารย์ครับ อ่า เราจะว่ากันเป็นซีรีส์เลย้
โอ นะ
สำหรับในเรื่องของพระเจ้าสิบชาติ
โอ้ น่าสนใจโยม
นะฮะพระอาจารย์ นะฮะ ในแต่ละหัวข้อหัวข้อเลย เพื่อเป็นการรับกับเทศกาลที่
เข้าวันช่วงเข้าพรรษานี่เขาเขาก็เทศมหาชาติกันเนาะ
ใช่ครับพระอาจารย์ครับ
ก็ก็กลับมาดู
อ่าฮะ
ก็น่าสนใจโยมอันนี้เพราะว่าเป็นทศชาติหรือว่าเรียกว่าสิบชาติก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้เป็น
ครับ
พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมีบารมีในแต่ละภพแต่ละชาติให้น่าสนใจให้น่าเรียนรู้
ครับ ครับฮะเราว่ากันเป็นซีรีส์ยาวๆเลยนะครับพระอาจารย์ครับ
โอ้ เจริญพร
วันนี้ทางรายการหมดเวลาแล้วครับพระอาจารย์ครับ
ขอบคุณโยมอาจารย์ชัดชัย
ครับ ท่านผู้ชมครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับเรื่องของปฏิจจสมุปบาท จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความต่อเนื่องของอารมณ์อย่างที่พระอาจารย์ท่านได้กล่าวถึงและได้กล่าวอย่างชัดเจน เลยว่าสิ่งที่คุณเห็นภาพหนึ่งแล้วคุณเกิดความทุกข์ แล้วคุณก็ไปต่อยอดกับเรื่องของอารมณ์ต่างๆ จนไม่มีทิศไม่มีทางจนปัจจุบันนะฮะ เหล่านี้ก็เกิดเป็นหน้าข่าวมากมาย นี่แหละฮะ นี่คือการไม่มีทิศไม่มีทางไม่มีหางเรือ และเราก็ไม่สามารถที่จะไปสู่ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นแสงธรรม ที่คุณศรัทธาได้นะฮะ วันนี้ผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมและทีมงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ